สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ วันนี้จะพูดถึงมีเมียนเฉยๆ ก็อยากพูดเฉยๆเนาะ ตอนที่กลับมาเล่น LGR ใหม่ๆอะประมาณสักไม่ได้เล่น 2-3 ปีใช่ไหม พอกลับมาเล่นเนี่ย แล้วก็ทำอีเวนต์ช่วงนั้นอะมีเพชรเก็บตุนไว้ด้วย ก็ได้มีเมียนมาประมาณจี้อื่นๆด้วยนะ ประมาณ8ถึง10,000อะ 8,000 ถึง10,000เพชรกว่าอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ได้ตอนออกใหม่อะ ช่วงนั้นกลับมาเล่นพอดีใช่ไหม ก็แบบ feel คนสาย Victory อะเนาะ ก็เฮ้ย มันต้องมีแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเกิดใครจำได้อะ Victory เนี่ย ตอนที่เป็นอะไรอะ เป็นโซฟีใช่ปะเป็นอะไรอย่างเงี้ย ในก่อนใครที่เลิกเล่นแล้วกลับมาเล่นใหม่ comeback อะ ก็จะรู้ว่าไอตัว Victory อะมันจะมีตัวแบบเลือกช่องได้อย่างโซฟี ตัวเด้งไปข้างหน้าก่อนหนึ่งดอก อย่างเช่นอะไรอะ ตัวที่มันใส่ชุดจีนๆอะ มีสิงโตไว้เชิดอะ ตัวเด็กผู้หญิงที่มัดผมกลมๆสองข้างอะ ที่มันจะเลือกช่องก่อนได้เดินก่อนที่จะทอยอะได้หนึ่งช่องอะ คือ skill แอรอนทุกวันเนี้ยนึกออกไหมก็สอง skill เนี้ยเป็น skill Victory อยู่แล้วถูกปะทีเนี้ยพอมีเมียนมาปุ๊บอะคือคนที่กลับมาเล่นใหม่อะหาตัวละครใหม่หาตัวละคร Victory อะแล้วอ่านคุณสมบัติแบบเฮ้ยเลือกช่องได้แบบโซฟีอะเหมือนโซฟี comeback ในร่างมีเมียนอะก็ดีใจใช่ไหมมีเพชรอยู่เป็นหมื่นกว่าอะไรเงี้ยก็จัดไปหมดตัวอะไรเงี้ยพอได้มีเมียนมาคือดีมากเล่นด่านโลก ด่านโลกมันก็แนว Victory อยู่แล้วใช่ไหมก็เล่นอะเล่นอะดอกที่หนึ่งคือขโมยพวกเกาะได้ถูกไหมเวลาไปเหยียบที่ตัวเองซึ่งVictory เนี่ยก็จะเน้นการชนะแบบ tourism แบบ triple แบบลายแบบอะไรอยู่แล้วใช่ไหมโดยเฉพาะ tourism เนาะแล้วบางทีภารกิจก็ต้องการการชนะแบบ tourism ก็โอเคเว้ยแบบได้อะไรเงี้ยได้เคลียร์ภารกิจด้วยตนเองอะไรเงี้ยเนาะได้เลือกช่องหนึ่งและได้เกาะใช่ไหมในการที่จะจัดจุดยุทธศาสตร์แบบสาย Victory อะดอกที่3ก็คือเวลาเจอตัวล้มละลายมันจะมีจี้กับการ์ดล้มละลายแบบเกลื่อนเลยใช่ไหมรวมถึงดักว่าถ้าเกิด Victory จะชนะเนี่ยก็จะเอาไปไว้เกาะร้างอะไรอีกใช่ไหมตอนกลับมาก็จะงงๆนิดนึงเวลาเจออย่างเงี้ยอย่างเช่นเจอไอตัวโลนี้หรืออะไรพวกนี้ก็ตามเงี้ยก็จะแบบเฮ้ยทำไมทั้งต่อยทั้งอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดทีนี้ว่าพอว่ามันมีการ์ดนางฟ้าอย่างเงี้ยนี่ดอกที่3นะเลือกช่องขโมยเกาะแล้วก็ดอกที่3คือการ์ดนางฟ้าฟรีไปเรื่อยๆไอเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีว่ะเพราะว่าเราก็จะยังไม่ค่อยมีป้องกันเยอะใช่ไหมสมัยก่อนป้องกันก็จะมีแบบการ์ดนางฟ้าแล้วก็1ดอกนะแล้วก็จะมีป้องกัน 60% มีแค่นี้เบจี้แฝงพอคราวนี้มัน skill ทั้งลูกโป่งทั้งดักจับทั้งจัดนิทรรศการทั้งเรียกมาจ่ายใช่ไหมคอหรือว่าผ่านแล้วก็เตะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่พอป้องกันคนที่กลับมาเล่นใหม่ก็เฮ้ยดีเว้ยมีเมียนแบบว่ามีอะไรอะมี skill ในการแบบได้การ์ดนางฟ้าฟรีเรื่อยๆอะไรเงี้ยนึกออกไหมแค่พยายามไปลงที่ตัวเองให้ได้ก่อนจะได้ไปต่อแบบอะไรเงี้ยเวลาโดนแบบโดนคุกคามจากพวกอารมณ์ละลายอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบว่าแท การป้องกันไปก่อนได้อะไรเงี้ย อ่ะโอเค แล้วก็ต่อมาก็คือเวลาที่จะโดนพวกล้มละลายตัดเมืองอะ คือเวลาเราใกล้ๆชนะแล้วก็โดนขังไป2รอบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือว่าโดนผลักไปเวลาเคลื่อนที่เลือกช่องแล้วโดนผลักไป เกาะร้างเหมือนที่โลนี้มันมี skill เนี้ยในการ์ดอะ เราก็แบบก็รอ turn เราตาต่อไปอะ พอเสร็จแล้วพอฝั่งตรงข้ามมาตัดเมืองอะก็ตัดก็ตัดไปเพราะยิ่งเกมนานก็ดีเพราะว่าเมืองมีเมียนอะการที่มันคูณเยอะๆอะเวลาตกเมืองตัวเองคูณ80หรืออะไรเงี้ย มันทำให้คนน่ะไม่กล้ามาตัดเมืองเราเนอะว่าเพราะว่าราคามันก็ขนาดเนี้ยก็ก็ดีก็จะได้แบบไม่มีคนมาตัดเมืองเราในขณะที่เราตกเกาะร้างอยู่หรือว่าโดนกักขังอยู่เพราะว่าใกล้ชนะ victory แล้วอะไรเงี้ย ก็ดีได้ตัวนี้มาก็คุ้มอะไรเงี้ยพอผ่านได้ไปได้ไม่นานครับผมไม่ถึงเดือนหรือเดือนนึงหรือเดือนกว่า2เดือน3เดือน4เดือนผ่านไปครับ เอามาจัดแบบอีเวนต์เลหลังอ่ะกี่รอบแล้วอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดปิดได้ก็ได้2 3 2 3 400เพชรอะไรเงี้ยประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ จัดประมาณ 4 5 6 รอบอย่างนี้เลยนะ คือเป็นอะไรที่แบบว่าเลหลังที่แบบว่า ดาดที่สุดอะกลาดเกลื่อนแบบว่าทุกคนต้องมีคือถ้าไม่คิดอะไรไม่ออกตัวล้มละลายก็ต้องเนี่ยแหละอนูบิสกับมีเมียนอะคือเป็นตัวล้มละลายไปเลยอะแล้วก็จัดเซตเหมือนกันหมดเลยคือจี้หลุมดำลูกโป่งแล้วก็พอเวลากักขังคนได้เนี่ย ก็แบบก็ขังไว้จะเอาแถวไหนอ่ะใช่ไหมซึ่ง skill ไอ้ดอกที่5เนี่ยที่เราจะพูดเนี่ยก็คือเรื่องนี้แหละก็คือเวลาที่แบบไอ้ล้มละลายมันจะคอยมาผ่านหน้าเราไปผ่านไปผ่านมาทั้งมาดูดใกล้ๆจะวนเวียนคือแม่งไม่ทำจุดยุทธศาสตร์หรือว่าไอ้พวกไอ้ด่านแบบว่าที่มันเป็นด่าน victory อ่ะพวกเก็บรอบอย่างเช่นแท็กซี่อย่างเงี้ยต้อง7รอบ 7/7 7/7 ชนะได้ที่มันไม่ใช่ชนะแบบลาย victory หรือว่า triple อ่ะแต่มันชนะแบบอื่นนะเงื่อนไขอื่นมันด่านประเทศไทยเก็บแต้มอะไรเงี้ยมันคือด่าน victory ถูกไหมมันไม่ใช่ด่านแบบว่า arena เนี่ยคือด่านล้มละลายก็คือมีจบก็แค่ล้มละลายกับแบบ1 2 3 triple ลายแล้วก็ tourism แล้วก็ tourism แล้วก็มีแค่นี้แล้วก็อีกแบบคือล้มละลายไม่มีเงื่อนไขอื่นนะนึกออกไหม พอปรากฏเสร็จแล้วเว้ย ก็กลายเป็นว่ามันก็ดีว่าขังตัวเวลาไอเนี่ยไปแถวไหนก็ขังตัวล้มละลายที่เราต้องการขังไว้ใช่ไหมแค่ขังไว้เฉยๆนะเพราะว่ามันจะต้องมาคอยผ่านหน้าเตะไปเตะมาเหมือนโลนี้อะเตะมาเตะกลับผ่านหน้าเราไปรอบนึงแล้วก็ย้อนหลังกลับมาเตะอีกรอบนึงมันซ้ำไปซ้ำมาแล้วป้องกันอ่ะคนมาใหม่มันก็ไม่ค่อยมีค่ะก็คือ5ดอกสำหรับในความรู้สึกว่าเฮ้ยมีเมียนเป็นตัว victory ที่แบบว่าดีมากในตอนนั้นคิดว่าคือเป็นตัว victory ที่แบบว่าคงไม่กี่คนหรอกที่เล่นอีเวนต์ของตัวเนี้ยถ้าเกิดมาเลยหลังก็คงมีคนซื้อไม่เยอะเพราะว่าคนใส่ victory แทบไม่เหลือแล้วอะในการกลับมาเล่นนะนึกออกไหมมีแต่สายล้มอะ ปรากฏว่านี่เลยจ้า สายล้มละลายเอาไปทำตามกันหมดเลยจ้าไม่ว่าจะเกมอะไรก็ต้องมีแบบคนที่ต้องทำตามชาวบ้านเขาเนาะนี่จ้าหลุมดำแบบลูกโป่งจ้าพอเวลาโดนกักขังปุ๊บก็เอาหลุมดำลองจ้าจะได้แบบได้เงินเยอะๆที่คูณ80ก็พวกโลภๆอยากได้ตาละ 70,000 ไม่สนการพัฒนา skill play ปุ๊บก็เอาเลยจ้าลองเลยจ้าได้แน่นอนแบบนั้นต้องจ่าย2รอบนึกออกไหมแล้วก็คูณเมือง80ด้วยเมืองก็แพงแล้วก็เอาตัดนานฟ้าเอาการ์ดไปเรื่อยๆแล้ว ก็ขโมยเกาะเพื่ออะไรขโมยเกาะขโมยนู่นนี่นั่นเวลาเหยียบเมืองตัวเองเพื่ออะไรเพื่อที่จะ เอา move ตูดอะไอรองเท้าที่ทุกคนต้องมีอะรองเท้าที่แบบย้ายตูดของสายล้มละลายทุกคนต้องมีอะ เอารองเท้าอะย้ายตูดไปที่เลนนั้นอะเช่นขโมยเกาะเลนนั้นไม่มีเมืองมันอยู่ใช่ไหม ก็ย้ายไปตรงนั้นเพื่อที่จะทำอะไรเพื่อที่จะทำกรงขังแล้วก็ ย้ายตูดกลับมาที่แลนด์มาร์คตัวเองสักเลนหนึ่งแล้วก็เอาหลุมดำไปวางตรงรูที่กักขังตรงที่เพิ่งขโมยเกาะนั้นมาอะไรเงี้ยนึกออกไหม คือไปหมดแล้วอะสมองสายล้มละลายอะแล้วก็ยังจะเลือกช่องได้อีกก็คือพวกอย่างเช่นด่านที่เป็นด่านล้มละลายเลยเช่น arena อย่างเงี้ย ด่านที่มันมีหัว เอ้ยด่าน fighting map นี่ไม่ใช่ล้มละลายนะเพราะว่ามี option ในการเลือกตรงหัวเพื่อที่จะล้มละลายในแบบทาสีแบบอื่นๆถ้ามีกรณีเงื่อนไขอื่นที่จะชนะที่ไม่ Victory Line แล้วก็ Tourism เนี่ยมันเรียกว่าด่าน Victory นะอ่ะทีนี้พอเสร็จปุ๊บพอด่านที่มีหัวอย่างเช่น arena อย่างเช่นด่านผลไม้ด่านอะไรเงี้ยก็วนอยู่อย่างนั้นอะ มีเมียนอะวนอยู่กับการเข้าไปตรงหัวเพื่อที่จะย้อนกลับไปบ้านตัวเองอะแล้วก็เอารองเท้าเนี่ยย้อนกลับไปกลับมาเหยียบเมืองตัวเองซ้ำไปเมืองที่1เมืองที่2ต่อยไปต่อยมาวางหลุมดำไปวางหลุมดำมาย้ำๆย้ำๆจนกว่าป้องกันของคนนั้นจะหมดอะนึกออกปะไม่ว่าจะเป็นป้องกันแบบ2ครั้งหมวกไทเทเนียมป้องกันแบบการ์ดนางฟ้าป้องกันแบบ 50% ในจี้แฝงอะไรเงี้ยคือกลายเป็นตัวที่แบบว่าถ้าเลื่อน1ใน100 200 300 500อโลบิสกับมีเมียนตลอด คือเห็นแล้วแบบเราเนี่ยเลิกเล่นมีเมียนไปแทบจะไอ้นี่เลยนะ หลุมดำที่เราแบบหามาไว้อะหลุมดำที่มีเมียนชอบใช้อะที่เป็นหลุมดำมืออะที่มันเป็นแบบขังลูกโป่งอะคือมีไว้แต่ไม่ใช้ไม่ได้ใช้กับมีเมียนนะใช้เผื่อมันเข้ากับตัวละครอื่นใหม่ๆอะไรเงี้ยคือจะบอกว่ามันเซ็งมากนะเว้ยการที่ว่าแบบ นานๆทีจะมีตัวละครแบบ Victory มา ในคุณสมบัติหลายๆอย่างที่เป็น Victory อะแล้วเอามาแบบเอามาทำเหมือนกันหมดแล้วมาทำเป็นล้มละลายเอามาหาว่าพอเมืองแพงปุ๊บคูณปุ๊บก็กูจัดเป็นล้มละลายเลยกูจัดแบบ แล้วมันเป็นตัวที่แบบว่าเวลาเล่นเดี่ยวสี่หรือว่าเล่นอะไรก็ตามอ่ะคนที่เก็บคะแนน RP 1 ใน 100ของเซิร์ฟอะไรเงี้ยต้องเจอปัญหาอะไรนานมากคนที่แบบไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะคือกูรออีเวนต์แบบอนูบิสกับมีเมียนแค่นั้นแหละก็คงจะทำให้กูได้ 70,000 ทุกตาคงทำให้กูติด top เซิร์ฟ1 ใน 1,000มันก็คงใช่อะนะแล้วก็จัดจี้มันเหมือนกันหมดนะแต่มันก็ไม่ได้ใช้สมองในการเล่นเลยนะแถมเวลาแพ้ทีนึงก็แจกกล้วยแจกอะไรเงี้ยหาแค่ยูหาจี้ที่มันเหมือนกันนะรองเท้าแล้วก็ อะไรก็ได้พวกเนี้ย มา4 อันเว้ย 4 จี้ 3-4 เดือนก็ได้แล้วแม่งมาเลยหลังตลอดอะจี้ล้มละลายอะนะแบบว่าส่วนใหญ่ของ 90% ของเซิร์ฟก็เป็นล้มละลายไงแล้วก็เนี่ย2ตัวละครเนี้ยอนุบิสกับมีเมียนอะไรเงี้ยเล่นไปดิเล่นด่านไหนก็ไปหาเอาเปรียบด่านคน victory เอาอะแล้วจะได้แบบว่าตบพวกคนที่อยู่กัน victory หรือคนกลับมาเล่นใหม่อย่างเงี้ย ก็ยังแทนที่จะอยู่ด่านล้มละลายด้วยกันอย่าง arena นะไม่ไปอยู่ด่านพวกแบบด่านโลกด่าน fighting map ด่านประเทศไทยด่านแท็กซี่อะไรเงี้ยพอแพ้ก็แจกกล้วยอีกอะไรอีกอย่างเงี้ย คือ ความรู้สึกที่มีต่อมีเมียนเนี่ย ที่เคยมองว่าเป็นสายวิกที่ดีเนี่ยเอามาทำแบบว่า เละเทะไปหมดแล้วอะ คือ ไม่รู้นะแล้วก็เจอแต่คนไทย ที่แจกกล้วยตลอดเลยอะทำ playlist ไว้ให้แล้วเผื่อว่าใครนั่นจะ